ค่ะว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนเนาะค่ะ ไอ้สวน เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นซื้อยาง เพิ่นสั่งยางก็เอารถใส่รถแมคโครมาใส่เนาะค่ะก็เลยมาถ่ายสวนน้อยๆนี่ให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ สวนน้อยเพิ่นนี่จะมีบักม่วงเนาะค่ะ บักม่วงอยู่ลูกหนึ่งค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงค่ะมะม่วง ค่ะมีไอ้อันนี้จะเป็นบักม่วงอิหยังก็บ่รู้เนาะค่ะ กำลังสิออกดอกค่ะ นี่ค่ะ <coughs> ออกดอก มะละกอ บักหุ่งบักหุ่ง <coughs> นี่เลยจ้ะ สวนน้อยเพิ่นเนาะค่ะ สวนน้อยเพิ่น อันยายไก่มายืนอยู่ตรงนี้ก็เพื่อว่าสิอั่น อันได้เบิ่งรถเนาะค่ะรถมาเทยางเนาะค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะ รถเทยาง นี่จ้ะ เพิ่นสั่งแล้วเพิ่นก็สิเอามาเทใส่ เอ่อรถนี่ล่ะค่ะ รถคันนี้ล่ะค่ะรถหกล้อนี่ค่ะ ยางมื้อนี้ก็กิโลละยี่สิบบาทค่ะ เป็นยางก้อน ยางก้อนเนาะค่ะ พุ่นล่ะค่ะมองสถานที่เพิ่นสั่ง พุ่นล่ะค่ะพุ่น ค่ะ ค่ะมีรถมารับซื้อค่ะ บรรยากาศทุ่งนาเนาะค่ะ จ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยายกายลูกอีสานพาพี่น้องมาเบิงเนาะค่ะ มาเบิงมาเบิง มาเบิงพริกเนาะค่ะพริก พริกพริกดกค่ะพริกดก พี่น้องพริกดก ค่ะจะบ่มีเม็ดแดงเนาะค่ะเม็ดแดงก็สิบ่หลายดอกเพราะว่าเก็บเม็ดแดงออกไปร่างเถี่ยวก้อนแล้วเนาะค่ะ มาเบิงซื่อๆมาเบิงซื่อๆค่ะ พี่น้องมาเบิงซื่อๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะ มาเบิงว่าพริกดกเนาะค่ะพริกดก พริกดกนะคะพริกดกดก มาเบิ่งซื่อๆค่ะ มาเบิ่งซื่อๆมื้อนี้ ก็สิบ่ทันเก็บดอกค่ะบ่ทันเก็บ จะเบิ่งรอบๆต้นเลยเนาะค่ะ เบิ่งทั่วๆไป <laughs> มาในสวนนี่แหละค่ะ มาสวนค่ะ มาสวน มาสวนมาเบิ่งพริกเนาะค่ะ มาเบิ่งพริกมาชมพริกเด้อค่ะเด้อ เบิ่งข้างนี่เนาะค่ะอ้อมมาเบิ่งข้างนี่ อ้อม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 ต้นอ้อมต้น อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ก็เป็น มะเขือนะคะมะเขือ มะเขือต้นมันแก่แล้วตัดออกไปแล้วมันกำลังขึ้นมาใหม่อีกเนาะค่ะ พริกค่ะพริก กะ กำลังออกดอกแซวสะค่ะพี่น้องค่ะ ลูกกะดกดอกกะดก ไว้ไว้สิไว้รอให้มันไอ้ แดงแดงกว่านี้เนาะค่ะแดงแดงกว่านี้ ให้มันมีเม็ดแดงหลายๆจั่งค่อยสิเก็บเนาะค่ะ เพราะว่าเม็ดแดงเก็บไปแล้วเนาะค่ะ เก็บไปแล้วเม็ดแดงแดง อยู่ใกล้กันนี่ก็จะมี ต้นมะนาวเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นมะนาวไร้เม็ดเนาะค่ะมะนาวไร้เม็ดนะคะ พาพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะชมเนาะค่ะ ชมสวน ชมชมในสวนนะคะ มักนาวค่ะมักนาวบักนาว มะนาวมะนาว มะนาวจ้าพี่น้องมะนาว จะเป็นมะนาวไร้เม็ดนะคะ นี่ลูกว่าท่านเต็มที่ดอกค่ะ ลูกว่าท่านเต็มค่ะ ค่ะ อันลูกเต็มนี่จะลูกบักง่ายเลยเลยค่ะ พี่น้อง บ่มีเม็ดบ่มีเม็ด มะนาวไร้เม็ด อันนี้ก็ลูกว่าท่านเต็มนี่ค่ะนี่ ลูกว่าท่านเต็ม มีค่ะ มีหลาย มีหลาย มีหลายอยู่ค่ะ โอ้ย อีหยังมันของขา ขากล่องข่อย ดูค่ะมึง ดกอยู่เด้ค่ะ ดกอยู่ ชมพริกชมมะนาวนะคะ พี่น้องเขอ พริกบักนาวจ้า ดูค่ะ นี่ ก็ยังบ่ทันได้เต็มเม็ด เอ้ย เต็ม เต็ม ลูกบ่ทันเต็มดอกค่ะ ลูกบ่ทันเต็ม แต่ว่า อันลูกมันโตแล้วเนาะค่ะ แต่ที่จริงเต็ม เต็มเต็มนี่จะโตกว่านี้เนาะค่ะ จะโตกว่านี้ บ่มีเม็ดค่ะ บ่มีเม็ด มีแต่น้ำ มีแต่น้ำ มีแต่เนื้อ จ้ะ ชมในสวนนี่แหละค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ยามมื้อเช้า ไก่ก็ออกมา <laughs> ไอ้ลงจากไอ้ที่นอนแล้วก็ออกมา หาอยู่หากินในสวนเนาะค่ะ หาอยู่หากินในสวน โอ้ย จ้าเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งซื่อๆ ว่า มะนาวนี่ก็สิดกบ่ พริกก็สิหลายบ่ ก็ดกค่ะ ดก ดกค่ะ พริกก็ดก มะนาวก็ดก พี่น้อง จ้ะ จ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ